ใจไม่นิ่งพอครับพี่น้อง เวลาไปถ่ายคลิปเจอสาวๆ ใจจะสั่น ต้องเพิ่มอุปกรณ์ในการสั่น กันสั่นเนี่ย เพื่อจะเป็นยูทูบเบอร์ ทำรายการทางโลกโซเชียล อัปเดตเพื่อสร้างรายได้ ซื้อมาครับอุปกรณ์ เอาไว้เตรียมงานใช้งาน เวลาไลฟ์สดถ่ายคลิปจะไม่สั่น ทำให้ใจต้องนิ่ง <laughs> เวลาถ่ายสาวๆ ใจต้องนิ่ง ซื้อมาพร้อมเตรียมไว้ เพราะตอนนี้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเยอะ ไลฟ์สด แต่ก็ยังสั่นอยู่ เมื่อวานนี้ทดลองใช้นะครับ ลองที ซื้อมาตัวสำหรับตั้งกับตัวถือ เอาไว้ไลฟ์สด ตัวนี้ก็ตั้งถ่าย เวลาทำรายการอาหาร ตัวนี้ชาร์จแบตเข้ากับตัวมือถือ ชาร์จแบตก็กดไฟปึ๊บ ชาร์จแบตตรงนี้นะ ตั้งได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตั้งได้ ตั้งในที่สูงหน่อย ตัวนี้ต่ำหน่อย เอามา ซื้อไว้ครับ ได้ใช้ติดกระเป๋าไป ของมันต้องมีฮะ ถ้าเราคิดที่จะทำ YouTube หรือถ่ายวิดีโอต่างๆ เพื่อภาพออกมาให้มันไม่สั่นนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณมาก FC ทุกท่านครับผม